สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ เราจะมีคำตอบ ให้กับเพื่อนๆว่าเราจะใช้เครื่องมือไร้สายแบบไหนในการยิงหลังคาเมทัลชีต ระหว่าง screwdriver หรือ Impact Driver นะครับ ตามมาชมครับ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้มา ถ่ายทำกันบนท้องฟ้าอีกแล้วนะครับ คือผมทำโครงการ ส่วนต่อขยายของเวิร์กช็อปของผม นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ บังแดดนะครับ เพราะว่าแดด ฤดูหนาวนี่มันส่องเข้าไปใน shop แบบครึ่ง shop เลย ทำให้เวลา ทำการเรียนการสอนกัน ผู้เรียนต้องยืนตากแดดนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ตากแดด นะครับ แล้วเวลาฝนสาดก็มีปัญหาเรื่องน้ำฝนอีก ผมก็เลยต่อขยายออกมานะครับ ต่อจากโรงรถเดิมนะครับ ให้เต็มหน้า shop เลยนะครับ ก็ความยาวก็ 8 เมตรกว่า นะครับ ทีนี้ วันเนี้ยตอนเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องการ ใช้ อุปกรณ์ในการ ยิงแผ่นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ครับผมเห็นเพื่อนๆหลายคน จะเข้าใจ ผิดหลายอย่างนะครับ เช่น การใช้ สว่านในการขันสกรูนะครับ สกรูสำหรับเมทัลชีตก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ความยาว มันมี2เบอร์ครับ คือ เข้าใจว่าเป็นเบอร์ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์7หรือเบอร์8นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะใหญ่กว่านี้ ส่วนความยาวก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้ร้านเขาจัดมาให้นะครับ ก็ความยาวกำลังเหมาะสม นะครับ การใช้อุปกรณ์ในการยิงสกรูก็จะมี ตัว ประแจสำหรับจับ ข้างในเนี่ยจะมีแม่เหล็กนะครับ เวลาเรา ใส่สกรูเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราคว่ำเงี้ยมันจะไม่ตก ทีนี้ เพื่อนๆหลายคน นะครับ เวลาใช้ เขาเรียกว่าอะไรไขควงไร้สาย หรือสว่านไร้สายแบบเนี้ยประเภทเนี้ยนะครับ มันจะมีฟังก์ชันกระแทกด้วย แล้วคนส่วนใหญ่ก็ จะเลือกฟังก์ชัน จะเลือกใช้ฟังก์ชันกระแทก นะครับ ซึ่งเป็นการเข้าใจที่ผิดนะครับ เพราะว่า หลายคนเข้าใจว่าเวลาเราเจาะเหล็กเนี่ย เราต้องใช้วิธีการกระแทก จริงๆไม่จำเป็นเลยนะครับ ใช้ ฟังก์ชัน ไขควงธรรมดานะครับ ไม่ใช่ฟังก์ชันเจาะด้วยซ้ำนะครับ ผมใช้ฟังก์ชันไขควง นะครับ มันจะมีตัวสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ เป็นรูปสกรูกับเป็นรูปดอกสว่าน นะครับ ผมใช้ ฟังก์ชันที่เป็นรูปสกรูนะครับก็คือฟังก์ชันขันนั่นเองเราใช้ความเร็วต่ำนะครับเลือก speed 1นะครับทำไมถึงไม่ใช้ ฟังก์ชันกระแทก เหตุผลบางคนเนี่ยใช้อย่างนี้ด้วยซ้ำนะครับคือใช้ ตัว Impact Driver เนี่ยบางคนใช้ Impact Driver ขันด้วยซ้ำนะครับซึ่งตัวนี้ผมจะไม่ใช้เลยเหตุผลก็คือ เวลาเราใช้ฟังก์ชันกระแทกนะหรือใช้ ตัว Impact Driver เนี่ย เวลามันกระแทกเนี่ยมันจะทำให้แม่เหล็กที่อยู่ข้างในประแจตัวเนี้ยสำหรับขันเนี่ยมันแตกหรือกระเด็นหลุดหายไป นะครับผมเมื่อก่อนใหม่ๆผมก็ใช้ฟังก์ชันกระแทกพอขันไปขันมาอ้าวแม่เหล็กหายเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ใส่มาใหม่ ขันไปทีสองทีแม่เหล็กหายอีกแล้ว นะครับจนตอนหลังมาเห็นว่ามันกระเด็นหลุดออกมา หรือบางอันก็แตกเลยนะครับ จึงตั้งแต่นั้นมาผมเลยใช้ ฟังก์ชัน สกรูนะครับขันสกรูธรรมดาแล้วก็ใช้ speed ต่ำเพราะว่าการเจาะเหล็กเนี่ยเราจะใช้ความเร็วต่ำอยู่แล้วนะครับ speed ต่ำเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดู นะครับก่อนเจาะนี่เราทำการ mark ไว้ หมดแล้วนะครับ ผม mark จุดที่จะเจาะเพื่อให้เกิดความแม่นยำนะครับก็จะวัดมาเลย นะครับและในการเจาะ ในการเจาะแผ่นเมทัลชีทเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นด้านหัว นะครับ ด้านหัวเนี่ยคือด้านที่ น้ำไหลลงเนี่ย นะครับเราจะเจาะที่ สันลอนทุกลอนเลย นะครับเพื่อป้องกันแรงลม กระแทกและทำให้แผ่นเมทัลชีทเปิดหรือปลิวหายไป ส่วนแถวในของแปแถวในต่อมาเนี่ยเราจะเจาะ ลอนเว้นลอนนะครับก็คือเจาะลอนที่เขาซ้อนกัน1ลอนแล้วก็เว้น1ลอนแล้วพอลอนต่อไปก็จะเจอลอนที่ซ้อนกันพอดีนะครับแถวในแปรตัวในเนี่ยจะเจาะลอนเว้นลอน นะครับส่วนบนสุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าบนสุด นั้นปะทะกับลมหรือไม่ถ้าต้องปะทะกับลมก็ต้องยิงทุกลอนเลยเหมือนกัน นะครับนี่คือข้อแนะนำนะครับจากประสบการณ์ที่ผมทำงานมานะครับแล้วเวลาขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับถุงมือเสื้อแขนยาวนะครับหมวกกันแดดตอนนี้แดดยังจ้าอยู่เลย นะครับผมเลือกขึ้นมาขันสกรูช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวสักพักแดดก็ล่มละนะครับแดดก็หุบมาละนะตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วไม่รู้นะ น่าจะประมาณสัก5 โมงกว่าๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอ๋อผมลืมไปนะครับคือผมเตรียม หลังคาส่วนนี้เพื่อรองรับการขยาย โครงการโซลาร์เซลล์ของผมนะคือโครงการดึงฟ้าต่ำ 3,300 วัตต์เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นโครงการ ดึงฟ้าต่ำ 5.5 หรือ 5,500 วัตต์นะครับในเร็วๆนี้นะครับผมจะอัปเกรดนะครับผมจะเพิ่มจำนวนแผงจาก 12 แผงเนี่ยเป็นอาจจะเป็น 20 หรือ 24 แผงเดี๋ยวดูก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเตรียมพื้นที่หลังคาไว้ นะครับสำหรับรองรับตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการ กำหนดจำนวนจันทันระยะของแปลนเนี่ย เราต้องคำนึงถึงอนาคตที่เราจะรองรับ น้ำหนักของแผงโซลาร์เซลล์นี้ด้วย และที่เห็นผมห้อยคอนี่นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ผม เห็นช่างเขาทำกันนะครับผมก็ใช้ ขวดกาวนะครับใส่สกรูมันหยิบง่ายนะครับ สกรูอันนี้ไม่พอนะครับไม่พอเดี๋ยวต้องลงไปซื้อนะก็เจาะเท่าที่ทำได้ก่อนขันเท่าที่ทำได้ นะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยสวัสดีครับ